เอาครั้งเดียวแต่เดี๋ยวครั้งสองก็ค่อยตามมา ช่วยน้อยช่วยน้อย
โอ้ย จะต้องจักไม่ใช่มันจะคิดฉัน ฉันบอกคนรู้จักฉันเฉย
ยังไม่ได้ปรึกษาเลยค่ะวัดเดียวกับมีพระก็นี่ก็มีแค่สององค์ ยังไม่ปรึกษากันเลย ก็ที่ต้องก็ไม่เอาไว้หนกเอาวันตาลเนี่ยต้องวัดเนี่ยมา
เดี๋ยวไอ้เปียกน้องน้องจะยุ่งวายน้องพี่แบนน่ะ
มาให้โชคให้ลาภ
เกิดมาเป็นว่าแจ็คขอที่มวย
อ๋อแลกเบียร์ค่ะมัน
อยู่ดอกของกล้วยเนาะ
ตีนมันต้นมันออกมันจะงอห้าโอ้แม่มัน
แหละไม่ต้องเสียใจดอกเขาก็จะมาช่วยนั่นแหละ โชคให้ลาภนั่นแหละ คนในหมู่บ้านก็เจเรื่องตาอาปากไหนเขาจะมาช่วยนั่นแหละ ช่วยกันตามกันลาบก็เลยขอหลายหน่อยนึง
ถ้าคนไหนคิดพุทเตอร์ยตอกูจันคอยทอนีสูบเด้อแต่คนไหนคิดลิ้นไหลเสียคอยรวยขึ้นรวยขึ้น
โอ้นี่ เหมือนขายคนละอย่างอาจารย์ใหญ่
เด้อก็อยู่บ้านเด้อ
ก็ที่ให้เขาอยู่ นั่น
มันนี่มันอันนี้ตังไหม
มาดูเขานี่
มาเทียน
มา ตอนไหน
เอาเท่าไรก็ทำเถอะ
ให้ไปเป็นคนนั้นเด้อ ให้หวยให้เบือให้ปัจเจกไม่ได้ทำบุญทำทาน มนต์พระมนต์อะไรมนต์ลามนต์ทาน
ประมาณ4 ปีหรือว่า ถึงจะตกลูกจ้ะ เขาเรียกพันธุ์อะไรค่ะ ประมาณ
พัน
ว้าวตันแล้วกลมๆลงหน่อยป้า
เ
เออ
เดี๋ยว
แบบนั้นแหละป้า
เดี๋ยวกับ ไม่ค่อยมี
เอาป้าวางอะไรที่
ก็จีประมาณสัก3 ปีฮือสักปี3 ปีนี่ฮือ ทำมีไหม มาประมาณ